I'm a good student.
I'm a good student.
คำถามข้อนี้ค่ะอาจารย์อดัมเหมาะกับพวกเราสองคนมากเลยค่ะ คุณผู้ชมถามมาว่าศักดิ์ศรีกับมีเกียรติค่ะน่า
อ๋อ นึกว่าหล่อสวยนะ
เราเป็นคนมีศักดิ์ ดิฉันว่าดิฉันแรงแล้วนะคะ อาจารย์อดัมก็มโนไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะคะ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงค่ะ ศักดิ์ศรีและมีเกียรติไม่เอาเกลียดนะ
โอเคสักนะครับก็คือ tattoo สีก็คือ color tattoo color
คุณคะคือมุกนี้เขาเล่นกันไปนานแล้วเพราะมันเป็นชื่อวงดนตรีไปแล้วค่ะ
ใช่ไหมอ่า อันนี้คือศักดิสรีใช่ไหม <laughs> ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
ศักดิสรีฮะ
ศักดิ์โอเค
ก็ใช้คำว่า dignity เป็นคำนามนะครับเช่น
ค่ะ
he has dignity ง่ายๆนะครับ
เขาเป็นเขามีศักดิ์ศรี
Yeah, he has dignity หรือจะใช้เป็น adjective ก็จะเป็น dignified. He's a very dignified man.
เขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี
ใช่เขามีมีศักดิ์ที่เป็นสีนะครับ ไม่ใช่
พอละ
<laughs> หรือจะบอกว่า he did that in a very dignified manner.
เขาทำเรื่องนั้นอย่างมีศักดิ์ศรี
ถูกต้องนะครับ manner ก็คือใช่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ dignified manner หรือถ้าบอกว่าฉันรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
โอ้โห ค่ะ
ก็คือ I feel honored สมมุตินะครับ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้จัดรายการพร้อมสุจริงนะครับโอ้
โอ้โหจะพูดแบบเดียวกันอยู่เลยค่ะอาจารย์ดำเราใจตรงกันเหลือเกิน
I feel so honored to be your co-host on The Breakdown
โอ้โห
every week. นั่นคือรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
ค่ะก็ควรรู้สึกอย่างนั้นนะคะ
หรืออ่ะ ใช่ใช่ฮะ หรือจะเป็นน่านับถือนะครับ ก็คือ honorable เมื่อกี้ หรือ respectable.
ค่ะ
She's a very respectable woman. หรือจะเป็น well respected ก็ยังได้นะครับ
อืม
He's a very well respected
ค่ะ
businessman.
เป็นนักธุรกิจที่ได้รับความนับถือเคารพ
อ่าถูกต้องนะครับ ก็ยังมี
ค่ะ
highly esteemed ด้วยนะครับ เช่น she's highly esteemed amongst her colleagues.
ค่ะก็คือแปลเหมือนกันใช่ไหมคะว่าได้รับความนับถือแล้วก็เป็นที่เคารพในบรรดาเพื่อนร่วมงานทั้งหมดของเธอ
อ่าถูกต้องนะครับ
โอเคได้มาหลายคำเลยค่ะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการที่จะพูดภาษาอังกฤษค่ะคำว่าศักดิ์ศรีมีเกียรติแล้วก็น่านับถือน่าเคารพค่ะ
Do you have the willpower to quit ก็คือมีความแน่วแน่พอที่จะเลิกบุหรี่ไหมฮะ willpower willpower
อืม อ๋อ
นะครับ พลังจิตก็ได้แล้วแต่ความแล้วแต่
well
กรณีนะครับ แต่คือตรงนี้ก็แปลว่าความแน่วแน่ หรือถ้าใช้เป็นประโยคคำถามก็เป็นสมมุตินะครับ will แล้วก็ถามอะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะแปลว่าคุณจะทำสิ่งนี้ได้ไหม เช่น
ค่ะ
คุณโทรหาฉันพรุ่งนี้ได้ไหม Will you call me tomorrow?
อือหือ แต่โอเคโอเค
อันนี้คือ